อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมสันธยาทีครับ หาดคลองพร้าวเกาะช้างจังหวัดตราดครับ จะเป็นโรงแรมสไตล์ตัวตึกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำนะครับบนตัวตึกนะครับของโรงแรมสันธยาทีนะครับผม หาดคลองพร้าวเกาะช้างครับ จังหวัดตราดนะครับผม ครับอย่างที่ผมบอกครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้อง pool suite water view นี่ก็คือไฮไลท์เลยนะครับ มีสระแช่ตัวนะครับผมสำหรับไว้แช่ตัวไว้ชมวิวนะครับ เป็นวิวของแม่น้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำติดทะเลของโรงแรมสันธยาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชายหาดคลองพร้าวนะครับผม โรงแรมสันธยาทีครับ เกาะช้างนะครับผม
5, 4, 3, 2, 1, go.
รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง Channel YouTube ครับวันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมสันธิยาทีนะครับ หาดคลองพร้าวนะครับเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับผมโดยผมจะรีวิวในส่วนของห้องพัก และก็บรรยากาศโดยรอบของโรงแรมครับโดยวันนี้ผมจะรีวิวในส่วนของตัวอาคารนะครับจะไม่ได้รีวิวในส่วนของวิลล่านะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศของล็อบบี้เช็คอินนะครับของโรงแรมสันธยาทีกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของล็อบบี้นะครับผม ล็อบบี้เช็คอินนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศครับภายในนะครับ ครับผมตอนนี้ผมได้คีย์การ์ดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักนะครับ วันนี้เป็นห้อง Pool Suite Water View นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าในห้องพักมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมครับสัตยาทีนะครับ หาดคลองพร้าวนะครับเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ นี่คือบรรยากาศเลยนะครับผมต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับผมการตกแต่งครับเป็นตกแต่งสไตล์ไทยเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับสำหรับโรงแรมสันธยาทรีนะครับ ผมจะพาไปชมห้องนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะพักที่ห้องครับ2212ครับเป็นห้อง ครับ Pool Suite Water View ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในห้องพักมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคีย์การ์ดครับสำหรับเปิดระบบไฟนะครับ ระบบแอร์นะครับผม ในนี้ไปดูในส่วนของห้องนอนครับ อันนี้จะมีเป็นชุดนะครับ ครัวด้วยนะครับมีอ่างครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นครับผมมินิบาร์เสียตังค์นะครับผมตรงนี้นะครับ นะครับ ก็มีชากาแฟให้นะครับผม บรรยากาศสวยงามครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนครับ เป็นเตียง king นะครับ ไซส์นะครับ เตียงค่อนข้างนุ่มสบายนะครับผม และอย่างที่บอกครับไฮไลท์ของห้องนี้เลยครับ นั่นก็คือสระแช่ตัวครับผม มีสระแช่ตัวนะครับนี่ครับผมเป็น water view นะครับอันนี้เป็นวิวแม่น้ำเลยนะครับ สวยงามมากครับผม ครับสำหรับโรงแรมสันธยาทรีนะครับและก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ต่างหากด้วยนะครับ และยังมีโซฟาครับสามารถเอาไว้นั่งชมนะครับบรรยากาศได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนครับ ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากครับ ในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะเป็นครับเป็นฝักบัวนะครับผมแล้วก็มี shower ด้วยนะครับ แยกกันนะครับ มีฝักบัวแล้วก็เป็น shower นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส้วมแบบชักโครกธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ มีเป็นนะครับทีวีนะครับผม LCD นะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานให้นะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับผม ครับวิวสวยงามครับ ครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับ ภายในห้องพักของโรงแรมสันธยาทีนะครับ หาดคลองพร้าวนะครับเกาะช้างจังหวัดตราดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครับภายนอกของโรงแรมว่ามีอะไรบ้างฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็ชายหาดนะครับ เพราะว่าโรงแรมนี้อยู่ติดชายหาดเลยนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับผมตอนนี้ผมจะพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรมสันธยาทีนะครับ หาดคลองพร้าวเกาะช้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ เช่นฟิตเนสสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ชายหาดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมสระว่ายน้ำสระแรกนะครับ ที่อยู่บนอาคารนะครับของโรงแรมสันธยาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสระแรกครับ นะครับผม นี่ครับ สระครับ เป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำเป็น water view นะครับ เป็นสระยาวนะครับผมอันนี้สระแรกจะอยู่บนตัวอาคารนะครับ ส่วนสระที่2จะอยู่ด้านล่างครับติดหาดนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกแรกครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับอีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรมสันธยาทีนะครับผมนั่นก็คือห้องฟิตเนสครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับของโรงแรม ครับ Santhiya Tree นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวตึกนะครับผมเป็นบรรยากาศที่สวยงามและยิ่งใหญ่มากครับผม เป็นบรรยากาศไทยๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับบรรยากาศของห้องฟิตเนสครับว่ามีเครื่องเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม นี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมครับ Santhiya Tree นะครับ นี่ครับผมเป็น แบบธรรมชาติครับร่มรื่นเลยนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับ บรรยากาศของห้องฟิตเนสนะครับของโรงแรม Santhiya Tree เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมครับว่ามีเครื่องเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ครับผมโอ้โหถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับมีในส่วนของ ครับจักรยานด้วยครับผม ครับถือว่าโอเคครับโอ้โหใช้ได้แล้วก็ยังมีในส่วนของลู่วิ่งนะครับอันนี้เป็นลู่วิ่งนะครับผม มีเครื่องครับ ออกกำลังกายครับ weight training ด้วยนะครับ นี่ครับให้เล่นนะครับผม ครับแล้วก็นะครับมีเป็นครับยกน้ำหนักครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของห้องฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับบรรยากาศชายหาดคลองพร้าวนะครับของโรงแรม Santhiya Tree นะครับแล้วก็สระว่ายน้ำอีกหนึ่งสระนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเดินนะครับไปยังนะครับชายหาดนะครับหาดคลองพร้าวนะครับแล้วก็สระว่ายน้ำใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของวิลล่านะครับ โซนวิลล่านี้ผมไม่ได้รีวิวนะครับอันนี้ก็จะมีโซนของวิลล่ามีพูลวิลล่านะครับผมแล้วก็มีการ์เด้นวิลล่านะครับอันนี้นะครับ อันนี้ครับผมบรรยากาศร่มรื่นครับสำหรับโรงแรม Santhiya Tree นะครับหาดคลองพร้าวเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับผม ครับอย่างที่บอกอันนี้ก็จะเป็นโซนของวิลล่าครับเป็นการ์เด้นวิลล่านะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของพูลวิลล่าครับพูลวิลล่านะครับอยู่ด้านในครับ อันนี้ก็จะเป็นวิลล่า pool access ครับผมเปิดจากวิลล่าก็สามารถลงสระได้เลยนะครับเป็นสระแยกครับผม ครับสระของ pool access ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระใหญ่นะครับอีกหนึ่งสระนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับของโรงแรมครับ ถือว่าร่มรื่นครับสวยงามครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นสระติดทะเลนะครับ เป็นบรรยากาศของหาดคลองพร้าวเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้สระครับผมอีกหนึ่งสระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระติดทะเลครับผม นี่จะเป็นโซนของวิลล่าเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นโซนวิลล่านะครับผม โซนวิลล่านี่ครับผมอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสระเลยครับ ถือว่าร่มรื่นมากเลยนะครับ บรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับติดชายหาดเลยครับ บรรยากาศโดยรวมถือว่าใช้ได้ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูชายหาดคลองพร้าวนะครับ ของโรงแรมสันธยาทีนะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ อย่างนี้ช่วงเย็นก็จะมีสามารถมานั่งนะครับทานอาหารได้นะครับผม นี่ก็จะมีเตียงครับชายหาดให้นะครับ นี่บรรยากาศถือว่าสวยงามเลยนะครับผมอันนี้มองกลับเข้าไปจากชายหาดนะครับ ครับผม ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หาดคลองพร้าวนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศเลยครับ เป็นโรงแรมติดชายหาดเลยครับ เป็นหาดคลองพร้าวนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับของหาดคลองพร้าวนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารเช้าครับสายธารานะครับของโรงแรมสันธยาทีนะครับเกาะช้างครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะครับของโรงแรมสันธยาทีว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายอาหารเช้านะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ไข่ตุ๋นนะครับผม ครับผมมีครับ ในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นนะครับแพนเค้กครับ นะครับผมส่วนในฮอทดิชนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ครับเป็น ถั่วขาวนะครับ แล้วก็เป็นมันฝรั่งนะครับผม เป็นนะครับในส่วนของ นะครับผมอันนี้ฮอทดิชร้อนนะครับ เป็นซุปมิโซะครับ ต้มหมูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องต่างๆอันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะครับผม จะเป็นในส่วนของ ขนมปังนะครับ ต่างๆนะครับผม มีขนมครกด้วยนะครับอันนี้ ผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแยมต่างๆครับ และอันนี้ไฮไลท์เลยครับมีติ่มซำด้วยนะครับผม เป็นซาลาเปาครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสลัดครับต่างๆนะครับผมมีผลไม้ครับ ไม้ครับ เครื่องดื่มก็จะมีน้ำแอปเปิลนะครับผม น้ำ fruit punch นะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่าต่างๆนะครับมีซีรีส์ครับผม ครับผมเดี๋ยวในช่วงนี้ผมขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับโรงแรมสันธยาทีนะครับหาดคลองพร้าวเกาะช้างจังหวัดตราดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้ายังไงนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไรนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ